นะครับ วันนี้เดี๋ยวเรามา เฉลยกันนะครับ เกี่ยวกับข้อคำถาม ในแบบฝึกหัดเรื่องวงรอบนะครับ เห็นว่าจากโจทย์นะครับข้อที่2เนี่ยเรามีมุมอยู่ 5 มุม คือมุม A มุม B มุม C มุม D แล้วก็ E ทีนี้ในส่วนของการคำนวณปรับแก้ค่าวงรอบ แล้วก็การคำนวณหาค่า latitude แล้วก็ departure หรือ longitude ตัวนี้นะครับ เราจะมีวิธีการคำนวณอย่างไรนะครับ สิ่งแรกที่ต้องทำความเข้าใจเลยก็คือเราต้องย้อนกลับไปในเรื่องของ การคำนวณนะครับ จะเห็นว่า เรื่องของการคำนวณทิศทางนะครับ เราจะเห็นว่าในส่วนของ ค่ามุมที่ให้มาเนี่ยมันเป็นมุมแบบ Bering นะครับ ฉะนั้นเราสามารถที่จะคำนวณแบบ Bering ได้เลยหรือไม่ก็ตอบว่าได้นะครับ แต่ผู้คำนวณจะต้องทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของ วิธีการคำนวณแล้วก็การกำหนดค่ามุมนะครับ ซึ่งพื้นฐานของการคำนวณเนี่ยผมขอนำเสนอผ่านสไลด์ตัวนี้นะครับ เริ่มต้นเลยก็คือ ให้นักศึกษาลองทบทวนเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนค่ามุมนะครับ เช่น เรื่องของการ แปลงค่ามุม azimuth นะครับ กับค่ามุมแบบ Bering นะว่า มีวิธีการแปลงค่ามุมอย่างไรนะครับ โดยค่ามุม azimuth เนี่ยก็จะปรับจากมุมตามเข็มนาฬิกาไปนะครับ แล้วก็เปลี่ยน ไปตามในส่วนของ คล้ายๆนับจำนวนวงรอบครบ 360 องศานะครับ เป็น1รอบนะครับ แต่อย่างไรก็ตาม Bering เนี่ยมันจะไม่เหมือนกับ azimuth ก็คือ Bering จะแบ่งค่ามุมออกเป็น 4 ส่วน หรือเป็น quadrant quadrant แล้วก็กำหนดทิศหลัก 2 ทิศก็คือทิศเหนือกับทิศใต้นะครับ แล้วก็ มุมที่วัดออกไปก็จะวัดออกไปจากทิศเหนือไปทางตะวันออก แล้วก็มุมวัดจากทิศเหนือไปทางตะวันตกนะครับ อีกส่วนหนึ่งก็คือ วัดจากทิศใต้ไปทางตะวันออก และก็ทิศใต้ไปทางตะวันตกเหมือนกันนะครับอย่างไรก็ตามใน4 quadrant เนี่ยเวลาเรากำหนดค่ามุมลงไปนะครับ จะกำหนดค่ามุมได้ไม่เกิน 90 องศานะครับไม่เกิน 90 องศา นะครับผมมีตัวอย่างให้ดูนะครับก็คือ สมมุติว่าเรากำหนดค่ามุมวัดออกมาอย่างนี้นะครับ ถ้าเราวัดตามค่า azimuth นะครับ azimuth <laughs> แล้วแต่จะใช้ก็ได้นะครับ ใช้ตัวไหนก็ได้นะครับ ทีนี้ในส่วนของการกำหนด azimuth เนี่ย เราวัดออกมาได้ถึงมุม A เนี่ยนะครับได้ 60 องศา นะครับ อันนี้เป็นค่า azimuth นะครับ แต่ทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเราจะแปลงเป็น Bering ล่ะ ตาม quadrant ที่ 1 นี้นะครับ quadrant ที่ 1 เนี่ย ค่ามุม Bering กับ azimuth เนี่ยมันจะเท่ากัน นะครับมันจะเท่ากันนั่นหมายความว่าวัดค่ามุมได้เท่าไหร่ก็ เวลา convert เป็นอีกมุมหนึ่งก็จะมีค่าเท่ากัน แต่เวลาเราเขียนนะครับในส่วนของมุม Bering เนี่ย เราจะเขียน ขึ้นต้นทิศหลักตัวแรกเลยก็คือทิศเหนือก่อนนะครับ แล้วก็วัดไปทางตะวันออกนะครับเป็นมุมเท่าไหร่ก็ใส่ตรงค่ามุมตรงกลาง ครับในนี้60ทีนี้ถ้าเราแปลงค่า Bering ให้เป็น azimuth เนี่ย เราก็จะได้เท่ากับ 60 เลยนะครับมีค่าเท่ากัน นะครับทีนี้ใน quadrant ที่2นะครับ quadrant ที่2 Bering เนี่ย ค่ามุมก็คือ S 32 องศาตะวันออกนะครับก็คือใต้ 32 องศาตะวันออก นะครับทีนี้ถ้าแปลงเป็น azimuth ล่ะ ก็เอาS นี่คือมีค่าเท่ากับ 180ใช่ไหมครับ เนื่องจากว่าย้อนคืนกลับมายัง ตามค่า azimuth เนี่ย มันก็จะต้องลบออกนะครับในที่นี้ก็คือเราก็ต้องเอามุมที่วัดได้เนี่ย ของ Bering นะครับไปลบกับค่า 180 นะครับค่า 180อย่างนี้คือเอา 32 องศาเนี่ยไปลบกับ 180 นะครับก็จะเป็นผลลัพธ์ของมุมออกมานะ ซึ่งผลลัพธ์ของมุมก็คือ นะครับ180ลบ32ก็จะได้เท่ากับ 148 นะครับ แล้วในที่นี้เขา ถ้าเป็น quadrant ที่ 3 ล่ะ quadrant ที่ 3 เนี่ย นะครับ ค่ามุม Bering เนี่ยจะกำหนดจากทิศใต้ออกไปหาทิศตะวันตกนะครับก็ได้ค่ามุมเท่าไหร่ก็ใส่ค่ามุมในที่นี้คือ 39 องศา นะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเมื่อเป็น S เนี่ยครับมันจะเท่ากับ 180 พูดง่ายคือเป็นใต้นะครับ S South ครับ ก็คือ 180 องศา ทีนี้เนื่องจากว่ามันเกิน 180 องศาไปก็ต้องบวกครับ ฉะนั้นการ convert Bering ให้เป็น azimuth ในส่วนของ quadrant ที่ 3 เนี่ย เราก็จะเอาค่า Bering ไปบวกกับ 180 องศา นะครับผลลัพธ์ก็จะได้ 219 องศาใช่ไหมครับ ทีนี้ใน quadrant ที่ 4ล่ะครับใน quadrant ที่ 4 การที่จะเปลี่ยนมุมนะครับ เนื่องจากว่ามุมค่ามุมวัดออกมาจากที่เหนือที่เหนือนี่เราวัดออกมาเราได้ค่ามุม นะครับเป็น 360 องศา นะครับหรือเป็นค่าเริ่มต้นในกรณีเริ่มต้นเราก็ใช้0ถ้านี่กรณี เป็นค่าครบวงรอบนะครับเราก็จะใช้ 360 องศา ทีนี้วัดออกมาจากเหนือ 45 องศาฉะนั้นก็ต้องเอาไปลบออกจาก 360 องศานะครับ ก็เราก็เอาค่า Bering ไปลบออกจากค่า เริ่ม จุดบรรจบของ azimuth นะครับคือ 360 องศาเนี่ยก็จะได้ 360 ลบ 45 ก็เท่ากับ 315 เห็นไหมครับ นะถ้าแปลงเป็น Bering ก็ได้เท่ากับ 315 โอเคนะครับ ตรงพื้นฐานพวกนี้เราจะต้องทำความเข้าใจ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในส่วนของ quadrant แต่ละ quadrant เนี่ยถ้าเราคำนึงถึงค่า x y หรือจำนวนค่าที่มันกำหนดในส่วนของ quadrant นะครับ quadrant ที่1นะครับค่าเป็น x x y เนี่ยนะครับมันจะเป็นบวกบวก quadrant ที่2เนี่ย x เป็นบวก y เป็นลบนะครับ quadrant ที่3 x เป็นลบ y เป็นลบ แล้วก็ quadrant ที่4 x เป็นลบ y เป็นบวก ฉะนั้นค่าพวกนี้มันจะคำนึงในกรณีที่เราเอาค่า Bering ไปนะครับ คุณจะต้องใส่ค่า cos ค่า sin ในส่วนของลบบวกตรงนี้นะครับนะมาดูตัวอย่างกันนะครับ ที่ในส่วนของโจทย์นะครับกำหนดให้ A ไป B นะครับเป็นมุม Bering นะครับเห็นไหมครับ โจทย์ให้ Bering มานะ Bering อะไร South หรือใต้นะครับ 6 องศา 15 ลิบดาตะวันตกนะครับ แล้วเป็นระยะทางอยู่ที่ 183.53 สัญลักษณ์แบบนี้ก็น่าจะเป็นฟุตนะครับ น่าจะเป็นฟุตนะ ทีนี้จะเป็นฟุตเป็นหน่วย เวลาเราคำนวณเราก็ตอบเป็นระบบเดียวกันทั้งหมดนะครับ จะเป็นเมตรเป็นฟุตก็ต้องเป็นหน่วยเดียวกัน ทีนี้เราจะทำยังไงกับในส่วนของตัวนี้นะครับ ที่การก็คือนะครับ ถ้าเราใช้ค่า Bering เลยนะครับ ค่า Bering เลยตรงนี้จะเห็นว่ามันอยู่ใน quadrant ที่3 quadrant ที่3เนี่ยแสดงว่าค่าติดลบทั้งหมด ฉะนั้นเวลาเราคำนวณเนี่ยเวลาคำนวณนะครับ เราต้องย้อนกลับไปดูสมการ อย่างเช่น departure หรือ longitude เนี่ยสมการในการคำนวณก็คือ L นะครับคูณกับ sin theta นะครับ ก็คือ sin ค่ามุมเราจะใช้ค่า sin นะ แต่ทีนี้ในส่วนของค่าที่ปรากฏเห็นว่ามันอยู่ใน quadrant ที่ 3 คือลบกับลบ ฉะนั้นเวลาเราคำนวณ W เนี่ยนะครับคำนวณหาทิศทางออกไปเนี่ยเส้นทาง 189.53 ซึ่งเป็น range เนี่ยหรือตัว L นะครับ จะต้องมีค่าติดลบ หรือพูดง่ายจริงๆแล้วมันติดลบทั้งหมดเลย <laughs> ก็คือเวลาคุณเอาคำนวณนะครับ L ก็คือเราก็แทนค่า 189.53 ลงไปเลยนะครับ แล้วก็มุมไซน์ถ้าคุณใช้แบบมุม Bering เลย เช่น 6 องศา10ใต้ 6 องศา 15 ลิบดาตะวันตกนี่นะ ถ้าเราแทน 6 องศา 15 ลิบดาลงไปเลยเนี่ย เราจะต้องคำนึงถึงเรื่องของค่าติดลบค่าบวกด้วยนะครับนะครับ ฉะนั้นผลลัพธ์ก็คือเอา L คูณกับไซน์ซีตาก่อน เสร็จแล้วค่าที่ได้ต้องติดลบนะครับ ในที่นี้คือค่าออกมาอยู่ที่ ลบ 20.63 FT หรือฟุตใช่ไหมครับ หน่วยน่าจะเป็นฟุตนะครับ ที่ลองคำนวณดูนะครับไซน์6องศา 6 องศา 15 ลิปดาเนี่ยนะครับ แล้วเรากำหนดค่าไซน์ออกมาเนี่ยนะครับ มันก็จะได้ค่าเท่ากับ 0.108866874 อะไรเงี้ยนะครับ ทีนี้เวลาเราคำนวณออกมาแล้วเนี่ยนะครับ เราไปคูณกับ L ก็คือ 189.53 นะครับ มันก็จะได้เท่ากับ 20.633 นะครับ ถ้ามันอยู่ quadrant ที่ 1 ไม่เป็นไรนะครับ แต่อันนี้คือมันอยู่ quadrant ที่ 3 แล้วเราเอา Bering มาคำนวณ ฉะนั้นผลของมันก็คือจะต้องติดลบนะครับก็มีค่าติดลบนะครับ หมายความว่าค่า W ค่าที่ต้องใส่ค่าลบลงไป หรือแม้กระทั่งตัว S นะครับ ตัว S เนี่ยหรือด้านใต้นะครับ ก็ต้องติดลบเหมือนกัน เพราะมันอยู่ใน quadrant ลบกับลบ พูดง่ายๆคือทั้ง latitude แล้วก็ departure จะต้องมีค่าติดลบ ทีนี้ถ้าเราใช้ค่า Bering ล่ะ เอ้ย ขออภัย ถ้าเราใช้ค่า azimuth ล่ะ เราก็ต้องเอา 6 องศา 15 ลิปดานี้ไปบวกกับ 180 ถูกไหมครับ ไปบวกกับ 180 นะ ซึ่งผลลัพธ์มันก็จะได้ค่าเหมือนกันนะครับ แล้วอย่างเช่นถ้าเราคำนวณผ่านตัว calculator หรือเครื่องคิดเลขต่างๆเนี่ยนะครับ เราก็ใช้ค่า azimuth เลยนะครับ อย่างเช่นผมเอา 6 องศา 15 ลิปดานะครับ บวกกันกับนะ 180 องศานะครับ ผมก็จะได้ค่าออกมาก็คือ 186.25 ใช่ไหมครับ อันนี้เป็นแบบ DDD นะครับ 186.25 ก็เอาไปคำนวณ เห็นไหมครับ ตัวเลขสีน้ำเงินตัวนี้ผมแปลงค่าออกมานะครับ เสร็จแล้วเนี่ย พอเราคำนวณออกมา ถ้าเป็นค่าไซน์ของ 186.25 อ่ะ ดูนะครับ ถ้าเรากำหนดค่าไซน์ของ 186.25 ค่ามันก็จะติดลบ 0.1088 ซึ่งมีค่าเท่ากันกับไซน์ 6 องศา 15 ลิปดานะครับนะ มีค่าเท่ากันนะครับ ทีนี้ผลมันเนี่ย แต่ว่าตัวไซน์ 6 องศา 15 ลิปดาเนี่ย ค่ามันเป็นบวก แต่ว่าตัวที่มันบังคับค่าลบก็คืออะไรครับ ในส่วนที่มันเป็นตัว W นะครับ มันเป็นตัว quadrant ที่ 3 เนี่ย ตัว W คือทิศตะวันตกกับทิศใต้นะครับนะ มันจะเป็นค่าติดลบลบนะ ฉะนั้นไม่ว่าคุณจะแปลงวิธีการไหนนะครับใช้แบบ azimuth นะครับ azimuth <laughs> ขออภัย azimuth azimuth คุณจะต้องคำนึงถึงเครื่องหมายประกอบด้วยนะครับ ในกรณีที่เราใช้ Bering นะครับ เราก็ต้องมีบวกบวกลบลบอะไรอยู่ใน quadrant ไหนก็ไปตาม quadrant นั้น นะครับ แต่ถ้าใช้ค่ามุม azimuth เนี่ย ก็คำนวณกดเครื่องคิดเลขไปเลย ค่าก็จะได้ออกมาโดย ผลการคำนวณโดยอัตโนมัติ ซึ่งเป็นผลจากค่าไซน์กับค่า cos นะครับ เข้าใจนะ อาจจะฟังดูงงๆนิดหนึ่งแต่ทีนี้ถ้าเราลองทำความเข้าใจนะครับ หรือว่าถ้าใครยังฟังไม่ทันก็ลองกลับไปทบทวนนิดหนึ่งนะครับอ่ะผมสรุปให้นิดหนึ่งก็คือว่า ในการ คำนวณเพื่อหาค่า departure กับ latitude เนี่ย ถ้าเราใช้ Bering นะครับ จะต้องคำนึงถึงค่า ผลของ quadrant ต่างๆนะครับ ว่ามันเป็นบวกหรือมันเป็นลบ นะครับ เป็นบวกหรือเป็นลบ quadrant ที่ 1 ก็บวกบวก quadrant ที่ 2 ก็ บวกลบ quadrant ที่ 3 ก็ลบลบ quadrant ที่ 4 ก็ลบบวก ตัวแรกที่เป็นที่ผมพูดนี่ลบบวกบวกบวกลบอะไรเนี่ยตัวแรกคือเป็นค่า departure ส่วนตัวที่ 2 เป็นค่า latitude พูดก็คือมันก็คือ x y เนี่ยแหละครับ มันคือ x y นะครับนะลองกลับไปทบทวนให้เข้าใจนะครับ อันนี้ถ้าใครที่ยังงงๆอยู่ ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราเอา Bering มาคำนวณเลย นะครับ Bering มาคำนวณเลย เราจะต้องคำนึงถึง quadrant แต่ละ quadrant ว่ามันมีค่าบวกหรือลบ นะครับ แล้วก็ใส่ให้ถูกนะ แต่ถ้าเราแปลงจากค่า Bering ที่ให้มาเนี่ยนะครับ เราแปลงให้เป็น azimuth ก่อนนะครับ azimuth ก่อนเนี่ย ก็ จะ ใส่ค่าลงไปจากผลการคำนวณด้วยเครื่องคิดเลขเราเนี่ยใส่ค่าได้เลย นะครับ โดยที่ไม่ต้องไปคำนึงถึงค่า quadrant อีก อันนี้เข้าใจนะครับนะ โอเค ลองมาดูตัวอย่างนะครับ จากโจทย์เนี่ยผมก็เอามาใส่ตารางจากภาพนี้นะครับ ผมก็เอามาใส่ตาราง นะพอใส่ตารางเสร็จเนี่ยนะครับ ใส่ตารางเสร็จ สิ่งแรกที่เราจะต้องคำนวณก็คือ1นะ หา range หรือผลรวมของรูปของเส้นทางรอบวงรอบทั้งหมด นั่นหมายความว่าอะไรครับ ผมเอาข้อมูลที่เป็นตัวเลขสีแดงๆนะคือตัว L เนี่ยมารวมกัน นะครับ รวมกันนะครับ เป็นระยะทางเป็น range นะครับ ใส่ระยะทางเท่าไหร่นะครับ ก็ใส่เข้ามานะครับ ทั้งหมดระยะทางผลรวมก็คือ 939.46 นะครับ เสร็จแล้วเราก็เอามาคำนวณนะครับ ถ้าเป็นค่า latitude ก็ใช้ L คูณ cos theta นะครับ ถ้าเป็น departure หรือ longitude นะครับ เราก็ใช้ L คูณ sin theta นะครับ โดยค่ามุมก็คือตรงนี้ครับ นะผลลัพธ์ก็จะได้ปรากฏดังตารางนี้ ครับดังตารางนี้ นะครับในส่วนของค่า latitude นะครับเราก็หาผลรวมออกมานะครับว่ามีผลต่างเท่าไหร่นะครับซึ่งก็จะได้ค่าออกมาอยู่ที่ลบ 0.079 ส่วน departure นะครับเราก็เอาผลรวมของทุกๆค่าเนี่ยมารวมกัน นะครับซึ่งก็จะได้ผลต่างอยู่ที่ 0.163 นะครับ นะทีนี้เราก็จะมาคำนวณต่อนะครับ นะเราจะมาคำนวณปรับแก้ต่อว่าเอาค่า latitude และนี้ไป คำนวณยังไงนะครับนะ เห็นได้ว่านะครับอันนี้ผมลองย้อนกลับไปยกตัวอย่างอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับการคำนวณ นะอย่างเช่น A ไป B A ไป B นะครับ เราคำนวณเสร็จแล้วเนี่ยเราก็เอาค่า departure นะครับกับเอาค่า latitude นี้ไป ตรวจสอบนะครับหรือไป ปรับแก้โดยใช้ค่าตัวผลรวม range ตัวนี้กับค่าผลรวม latitude และ longitude ไปใช้ในการที่จะปรับ นะครับ นะ ในส่วนของการปรับแก้เราทำไงนะครับ เราก็ใช้สมการตัวนี้ครับ correction ในส่วนของ latitude นะครับเราก็เอาผลรวมของค่า latitude นะครับผลรวมค่า latitude นะครับคูณกับความยาวหรือ L ของระหว่างจุดนั้นอย่างเช่นในกรณีตัวอย่างตัวนี้ก็คือเป็นจุด A กับจุด B นะครับค่าที่ได้สำรวจคือ 189.53 ฟุตนะครับ แต่ผลรวมของค่าที่เรารวมได้ก็คือ ลบ 0.076 ใช่ไหมครับ นะครับ เราก็เอาผลที่ได้เนี่ยมาไหมครับมาคูณกับความยาวแล้วก็หารด้วยระยะทางทั้งหมดก็คือ 939.46 นะครับ หารออกมานะครับ ปรับออกมาแล้วก็เราก็จะได้ค่าเท่ากับ 0.016 ครับแล้วก็มาใส่ในนี้ครับ เห็นไหมครับปรับแก้ออกมานะครับนั่นหมายความว่าค่าตัวนี้ ลบ 0.079 เนี่ยมันเป็นไงครับมันยังขาดอยู่ ฉะนั้นเราต้องเอาไปบวกฉะนั้นผลตัวเลขตัวนี้จึงเป็นบวก เห็นไหมครับเป็นบวกนะครับ อย่าสับสนนะครับต้องตามด้วยนะครับแสดงว่าค่าที่นี้มันขาดไปเราต้องเอาไปเพิ่มในแต่ละมุม เห็นไหมครับเอาไปเพิ่มในแต่ละมุม นะครับในส่วนของจุด A เนี่ยในส่วน A นะครับที่เป็น latitude ก็ต้องไปบวกเข้าไปอีก 0.016 นะครับ โอเค แล้วในส่วนของ departure ล่ะเราคำนวณนะครับ เราจะเห็นว่าค่าที่ได้นี้ยังขาดอยู่ ฉะนั้นเราก็ต้องบวก 0.0 0.163 มาจากไหนตัวนี้ มาจากตารางนี้ครับนี่ไงเนี่ย 0.163 นะครับทำอะไรคูณกับระยะทางคือคูณกับ L นะครับ คูณกับ L แล้วก็หารด้วย range คือระยะทางทั้งหมดนะครับถ้าเราย้อนกลับไปดูสมการนะครับ มันก็จะมีสมการที่ใช้ก็คือ correction นะครับของ departure ใน AB เนี่ย มันเท่ากับ E E คือผลรวมนะครับ ผลรวมของอะไรครับ ของส่วน departure ที่รวมมานะครับ คูณกับระยะทางของ AB นะครับ แล้วก็หารด้วยเส้นพารามิเตอร์นะครับ ก็คือเส้น perimeter เนี่ยก็คือเส้นที่เป็นเขาเรียกอะไรเส้นรอบนะครับนะเส้นรอบที่มันเป็นผลรวมของอะไรรวมของวงรอบหรือของงานทั้งหมดนะครับ แทนค่าลงไปนะครับ E ED เนี่ยก็คือ 0.163 นะครับ แล้วก็ L ก็คือ 189.53 แล้วก็ perimeter เนี่ยก็คือ 939.46 ผลออกมาก็คือ 0.033 เราก็ย้อนกลับไปนะครับแล้วหลังจากนั้นเราพอเราได้ค่าทั้งหมดเนี้ยเราก็เอาค่าที่ได้นี้นะครับที่เป็น corrections นี้นะครับ เอาไปบวกย้อนกลับไปกับค่า latitude ตรงนี้นะครับ ผลลัพธ์ออกมาก็จะยังคงติดลบอยู่ แต่เห็นนะครับว่าเห็นไหมครับ อันนี้ลบ 188.403 บวกกับ 0.016 ผลลัพธ์ก็จะได้ 188.388 เห็นว่ามีค่าเพิ่มขึ้นเห็นไหมครับ แล้วพอรวมเสร็จแล้วเนี่ยผลออกมา latitude longitude เนี่ยจะต้องได้ 0.00 เห็นไหมครับ แต่ถ้าเป็นแบบนี้เกินไอ้ขาดต้องเอาไปบวก แต่ถ้าเกินต้องเอาไปลบนะครับ ถ้าตัวนี้เป็นบวกนะครับ ในผลรวมนี้เป็นบวก ค่าที่ได้ก็ต้องไปลบออกนะครับ แต่อันนี้เนื่องจากว่าค่ามันเกินมันขาดไป เราก็ต้องเอาไปบวกครับ ผลออกมาจะต้องทำให้มันเป็น 00 แบบนี้นะครับ อันนี้คือเป็นวิธีการที่เราจะใช้ในการปรับแก้ค่าวงรอบนะครับ คงเอาไปปรับใช้นะครับ เอาไปปรับใช้ดูนะครับ ถ้าใครยังไม่เข้าใจก็ลองดูหลาย ๆ ครั้งหรือทบทวนนะครับ จากเอกสารเพิ่มเติมนะครับวันนี้คงได้เพียงเท่านี้นะครับ